สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะ วันก็ทานอาหารเพิ่งเสร็จก็ลงมาเดินให้ย่อยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกแล้วฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ วันก็ถือโอกาสลงมาเดินเล่นแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปยามค่ำคืนมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเชื่อมต่อระหว่าง บี ที เอส นะคะ ตรงไปก็จะเป็นจุดที่วันจะพาทุกคนไปชมก็คือ เอ่อ สกายวอล์กนั่นเองที่เป็นจุดนัดพบที่ เอ่อ ส่วนมากคนก็จะนัดมาเจอกันตรงนี้นะคะ และก็เป็นสถานที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ ทางเดินก็โล่งสบายนะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ ไฟตลอดทางเลย ก็ถึงแล้วนะคะ ที่วันจะพาทุกคนมาชมนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ที่มองเห็นเป็นโดมแล้วมีไฟสีๆ ตรงนี้ก็คือสกายวอล์กนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าสะพานช่องนนทรีอะค่ะ แล้ววันก็ลงมาช่วง ช่วงประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเปิดไฟนะคะ เปิดไฟสลับสีให้เราได้ชมนะคะ ก็คิดว่าประมาณ ห้า นาทีได้อะค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีไฟเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสกายวอล์กแยกสาทรนราธิวาส เอ่อ หรือเขาเรียกอีก อย่างว่าสะพานช่องนนทรีถือเป็น ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเลยนะคะ เป็นสะพานที่คนเดินข้ามแยกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่มีความสวยงามค่ะ แล้วก็ โดดเด่นด้วยตึกสูงล้อมรอบนะคะ อันนี้นะคะถ้าเป็นกลางวันนะจะถ้าเป็นช่วงกลางวันท้องฟ้าเปิดนะคะ คือจะสวยงามมากๆ ท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัดกับตึก บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งคนส่วนมากก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่า background สวยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาแวะมาเที่ยวกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไฟเขาก็จะปิดเปิดประมาณ ห้า นาทีนะคะ เท่าที่วันถามมานะคะ ข้างแรก ข้างล่างก็จะเป็นแยกสาทรนราธิวาสนะคะ นี่เดี๋ยววันก็จะพาเดินขึ้นมาดูอากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ แล้วฝนก็เพิ่งหยุดตกด้วย เห็นไหมคะ โครงสร้างนี่ก็เหมือนสะพานแขวนเลยค่ะ เป็นโครงเหล็กนะคะ ซึ่งออกแบบไอเดียมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็ตัดกับช่วงเขาเปิดไฟพอดีค่ะ ยิ่งทำให้บริเวณนี้เป็นจุดเด่นแล้วก็สวยมากๆค่ะ ตรงนี้วันชอบมาเดินเล่นนะคะ บ่อยมาก พอประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มวันจะชอบมาเดินเล่น เพราะว่าเริ่มไม่มีคนแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงกลางคืนบอกเลยค่ะ อากาศดีมากนะคะ ต่างจากกลางวันเลยค่ะ ต่างกันแบบ ต่างกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็สกายวอล์กแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเป็นทางเดินลอยฟ้าที่เชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรีนะคะ แล้วก็เชื่อมมายัง เอ่อ สถานี บี อาร์ ที นะคะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ วันนี้ก็ลงมาก็ทานอิ่ม เอ่อ รู้สึกแบบมีความสุขค่ะ แล้วก็เลยถ่ายภาพวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยมานะคะ แล้วก็เป็นจุดนัดพบ เป็นจุดนัดพบที่หาง่ายเลยค่ะ เวลาวันนัดใครนะคะ ก็มารอวันตรงนี้เลย เดี๋ยววันเดินมารับค่ะ นี่ค่ะ ไม่ยากค่ะ ที่วันออกมาถ่ายวันก็จะโชว์เนี่ยค่ะ โครงเหล็กตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ตอนนี้เขาก็ปิดไฟแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีไฟ ไฟธรรมดานะคะ เมื่อกี้เป็นไฟแบบว่าสลับสีอะค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าก็จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยเขาก็จะอยู่อีกมุมหนึ่งอะค่ะ ก็คือคนเดินไปเดินมานะคะ เนี่ยค่ะ ฝนหยุดตกแล้วอากาศเย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็นมาก แล้วก็ เอ่อ สูดอากาศแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะ บอกไม่ถูกค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตึก Times Square นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ตรงไปก็จะเป็นสาทร สาทรไปทาง เอ่อ โอ๊ย ติดอยู่ในปาก ไปทางสะพานตากสินนะคะ นี่นะคะ ตรงไปนู้นก็ข้างหน้านู้นก็จะเป็น ตรงขึ้นไปก็จะเป็นสะพานตากสิน ตากสินนะคะ ซึ่งช่วงตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ทานอิ่มแล้วก็รู้สึกว่า อิ่มค่ะ พูดผิดพูดถูกนะคะ นี่นะคะ กลางคืนกับกลางวันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ กลางวันจุดนี้ก็จะเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลยนะคะ ก็ผู้คนพลุกพล่านทั้งพนักงานออฟฟิศทั้งเนี่ยค่ะ ออฟฟิศเยอะมาก แต่กลางคืนนี้แบบว่าเงียบสงัดเลยนะคะ อันนี้รถไฟฟ้าเขาก็ยังแล่นอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดตัดนะคะ ระหว่างสาทรเหนือ แล้วก็สาทรใต้ แล้วก็ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะโดม อันนี้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วย แล้วก็ให้ต่างชาติได้เห็นถึงความสวยงามในประเทศไทย แล้วก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง เป็นช้อยอีกตัวเลือกหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ เผื่อต่างชาติเขาเห็นแล้วเขาอยากมาเที่ยวประเทศไทยอะค่ะนี่นะคะ เห็นไหม ตอนนี้เขาก็ปิดไฟไปแล้ว วันก็มาถ่ายอีกทีนึงให้ได้ชมว่า เออ ตอนเขาไม่เปิดไฟก็เป็นอย่างนี้นะคะ ตอนแรกก็รีบมาถ่ายก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดไฟนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสาทรนะคะ ตรงไปก็จะเป็นถนนพระรามสี่ แล้วก็ เอ่อ สวนลุมอะค่ะวันก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็เดินกลับบ้านค่ะ มาทางไหนก็กลับทางนั้นค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยาก แล้วก็สบายๆ ชิลๆ อันนี้ก็เป็นการเดินออกกำลังกาย เอ่อ ของวันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ย่อยอาหารไปในตัวค่ะ ชีวิตประจำวันก็มีแค่นี้ค่ะนี่เห็นไหมคะ กลางคืนก็เงียบสงบเลย <coughs> วันเดินนิดเดียวนะคะ วันก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วค่ะ ก็จะกลับขึ้นไปบนตึกนะคะ นี่สวยไหมเอ่ย อากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ ก็เลยนิดนึงมาถ่ายให้ได้ชมนะคะเห็นไหมคะ มองไปไกลๆก็เป็นตรง เอ่อ สกายวอล์คที่วันพาเดินไปค่ะ มองจากจุดนี้ไปก็เห็น ก็ไม่ไกลนะคะ เดิน เดินบนสกายวอล์คไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ถึง โอเค วันก็จะกลับขึ้นไปอาบน้ำ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่มารับชมนะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา อะไรไม่ดีก็ให้ปัดเป่าออกไปค่ะ แล้วก็ให้มีความสุขมากๆนะคะ ที่สำคัญเลยให้สวยๆหล่อๆเป็นอมตะตลอดไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย Thanks for watching บ๊ายบาย ปิ๊บปิ๊บ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ปิ๊บปิ๊บ